โอ้ ไม่ใช่เล่นๆเลยนั่นน่ะ เอ่อ
คุณต้องการทรายปะ
เขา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 จะไปทำร้ายผมใช่ไหม
คุณต้องการทรายปะ ถ้าคุณต้องการนะผมมีเยอะมากคุณมาเอาได้นะ
เอ่อ เมื่อกี้คุณบอกอะไรนะ การไฟใช่ไหม
ไม่ถ้าคุณต้องการทรายคุณมาเอาที่ผมได้นะ
เอาทำไรอ่ะ
คุณเปิดคุณตั้งกระจกน้ำไง
อ๋อ อ๋อนี่ผมไม่ต้องการทีอ่ะ
ผมมีเยอะเลย ผมไม่อยากให้มันมีประโยชน์นะแน่นอนนะ
แม่หมูพิกลินมัน
พิกลิ้นเนาะ
อืม
น่าจะอร่อยเนาะ ไอหมูนี่
ไอหมูนี้มัน
ตะกั่ว
มันมีตัวบางตัวที่
ตะกั่วจะอร่อยมาก
มันใส่เกราะ ไม่ดีใส่ชุดอะเหมือน มันเป็น พวกชั้นสูงอะเนี่ยฮะเดี๋ยว วัดทำไมผมผมอยู่ตั้งสามบล็อกมาตีถึงได้ไงวะมันเป็นมันมัน
มันเป็นเกย์
มันเป็น monster นะมันมันตีผมได้ไงวะเนี่ย
มันเป็นเกย์
มันนอนได้ไหมอ่ะ
ได้
น่าจะว่าผมยังไม่หายแมงกะพรุนนั่นไม่เจอเลยอะ ใครเจอมั่งอ่ะไม่ช่วยคุณคิดว่ามันอยู่สูงไหน
คุณอยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านดิ คิดว่าผมอยู่ไหนคุณ
เหรอ
คุณน่าจะเห็นผมตายไม่เหรอ คุณผมตายอ่ะ เออ นั่นแหละ วันนี้อาจจะเพลียๆนะคุณก็ ผมอาจจะไม่มี energy นิดหน่อยก็นะ
ถ้าอยากให้มีพี่ก็น่าจะ พรุ่งนี้อ่ะดีดแน่ขอให้รู้
พรุ่งนี้ดีเหรอ
ใช่
ดีอะไร
ดีดกาแฟ
แฟนคิดแล้วดีได้ไงวะ มันกินได้ตื่นไม่เหรอ โอ้ ผมต้องหาเหล็กจริงๆเนี่ยนะแต่ว่า <laughs> ดูชุดก่อนสิ
เออ เออเหล็กผมนะผมมีเหล็กเยอะมากเลยสามสิบเอ็ดก้อน
สามสิบเอ็ดออนคุณมาจากไหนเนี่ย
ผม
ผมไม่เคยเห็นคุณมีเหล็กเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคุณฮุบในตรงไหนเมื่อไหร่เนี่ย
ผมมีอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรกตอนนั้นอ่ะ
ตอนไหน
ไปเป็นท่านมาตอนที่ว่าคุณไปตอนที่หมู่บ้านแล้วผมก็ปลูกผักเสร็จแล้วผมก็ไปถ้ำแล้วผมก็ไปเจอตรงที่ มันมีเหล็กเยอะๆพาไปไหม
อ๋อ เออโอเคโอเคได้เข้าใจแล้วแล้วแล้วก็ยังไงเออก็โอเคโอเคก็รู้แล้วว่าว่ามีเหล็กโอเคโอเค
ได้ไหม เอาไหมล่ะ
เออ
เอาไปเก้าก้อน
เออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบกากร โอ้ย ข้าวก้อนเนี่ยนะ ทำได้มั้งเนี่ย
จะเอาอีกไหมอ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่แล้วผมเกือบผมจะเอาไป เอาไปทำโล่ดีกว่านะ โล่ โล่การชุดเกราะนิดหน่อยอะ
โยพลีสขอขนมแมวหน่อย
ไม่มีขนมเว้ยออกไปเลย
อืม
เออ อาชิ ฮัลโหลอะไรไปแล้ว ผู้ช่วยจะไปนรกไหมหรือจะปลูกหญ้าปลูกผักของคุณไป
อืมปลูกผักไม่ว่างไม่มีเวลาไปเล่นเหมือนกับเหมือนคุณหรอก
ผมเล่นอะไรผมทำหน้าที่ของผมผมแล้วผมก็อยากรู้ด้วยว่ามันมีจริงหรือเปล่า ไอแมงกะพรุนลอยน้ำได้
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีได้ไง เอาละนะซึ่งครั้งนี้เราต้องอยู่กับนรกสักหน่อยแล้วนะ เรียกว่าชีวิตนี้ติดกับนรกจริงๆนะ ไป ไปได้ยัง ยังไม่ไปทีเนี่ย มาแล้ว เออมันเหมือนว่ามันมีทางอ้อมใช่ไหมผมเห็นอยู่อะ มันมีทางอ้อมอยู่นะแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ อยู่ไกลโหเลย อืม
ไกลหูเลยเหรอ
ใช่อยู่ไกลเลยสิพี่ พี่ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างบ้าน
พี่อยู่ในนรกเหรอ
ไม่อยู่ ข้างอยู่ในโลก
ในโลกแล้วบอกว่าในผมอยู่ในโลกเนี่ยคุณอะไรเนี่ย
ไม่อยู่ในโลกไงจะอยู่นอกโลกไง
ผมอยู่ในใต้โลกอะคิดยังไงอะ
อ่าโอเค ยินดีด้วย
อืม เอานะว่า ผมคงก็ต้องจบคลิปไปแค่นี้กันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามอะไรเอาคลิปหน้ากันนะ ซึ่งว่ามันก็คงอาจจะหน้านั่นแหละ
ก็ต้องไปต่อแล้วนะคะทุกคน
อืมใช่ผมต้องไปต่อแล้ว
ใครอยากรู้ก็ไปติดตามอี
ซึ่ง ผมดูแล้วว่าจะไกลเลยแหละ
พีหน้า